มาเด้อจ้า มื้อนี้ยูทูบช่องสองพี่น้องพากินพาเที่ยวนะคะ สิมาเฮ็ดไอ้ตำตีนไก่นะคะ นี่จะเป็นวัตถุดิบของเฮานะคะ
เมนูตำอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เมนูตำอีกแล้วจ้า แล้วก็สิมีนี่นะคะ อาจจะมีแครอท
แครอทกินกับได้นะ
แล้วก็จะมีนี่ หมูกระจกนะคะ นี่เฮาก็ยั่วยั่ว
เฮาไปหาอันเม็ดกระถินก็บ่มี
ไปหาซื้อเม็ดกระถินก็บ่มีนะคะ พี่น้อง หายากคัก
บักกอกก็บ่สุกเด้นะ
ก็ใส่บักนาว ปูด
คือเนาะ
ป๊าด น้ำหลายค่ะ
คือบ่
คือแล้ว คือแล้ว คือแล้ว
คือแล้วบ่
อ่ะ เฮาก็ปรุงรสก่อนนะคะ เฮาก็ปรุงรสชาติก่อน
เว้าไทยแน่ค่ะเพิ่น
อันนี้ก็น้ำปลาร้านะคะ
เออ
ใส่น้ำปลาร้า 2 ช้อน ตามด้วยน้ำปลานะคะ
ซิมเบิ่งกันเด้อ ไม่
แล้วก็ใส่ตามด้วยผงนัวนะคะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะคะ ผงนัวนี่
ใส่แม่งสองอันนะ
เออ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายนะคะ
นี่จังสิแซ่บ
ยั่วยั่ว
เดี๋ยวกันน้ำตาล
เอา น้ำตาลเคี่ยวเด้อค่ะ น้ำตาลเคี่ยว
เราใส่เปรี้ยวไปแล้ว เราต้องใส่หวาน
น้ำเยอะ
ๆ โอ้ย เสียดายอันมีสตอด้วยเนาะ
อันนี้น้ำมะขามนะคะ
น้ำมะขามเปียกนะคะ อันเนี้ย
น้ำมะขามเปียกนะคะ
วางไว้ก่อน มะขาม
เอายั่วยั่วค่ะยั่ว มาแม่พี่น้อง จะแซ่บ
แล้วก็ชิมนะคะ ใส่
ชิมนะคะ ชิม
พอละ
แซ่บปะค่ะ
แซ่บค่ะ
แซ่บ อ้าว อ้าว อันนี้
ตีนไก่ อุ๊ย
ที่เด็ดนะคะ ที่เด็ด
ฉัน
ตีนไก่นะคะ
โป๊ะเป๊ะ
เต็มโคกพี่น้อง
เสียดายเนาะ บ่มีเม็ดกระถิน
พี่น้องเต็มโคกเลย ใส่เต็มโคกเลยนะคะ
ไปค่ะ เดี๋ยวไปพ้อกันตอนกินเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวไปพ้อกันตอนกินเลยนะจ้า จ้า ตำแล้วแล้วค่ะ ชิมแล้วก็เทเลยจ้า เทจาน เต็มจานอะยะเลยค่ะ
โอ้ย น้ำเนียน
เต็มจานเลยนะคะพี่น้อง
อุ้ย โคกสาก
ตาแซ่บค่ะพี่น้อง มากินกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ สองพี่น้อง สองพี่น้องพากินพาเที่ยวนะคะ มื้อนี้ก็สิพามากินตำตีนไก่เนาะ
จ้า
ตำเท้าไก่ ซื้อพามาค่ะ เฮากันตำแล้วก็ใส่อันนั้นใส่นี่บอกไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ตามมันเขาเอิ้นหยังก่อน ตามใจเลยนะคะ มักใส่แบบใดก็ใส่ไปเลย
ตามใจชอบ
แม่น สิใส่ตำแบบเป็นตำแตงก็ได้เนาะ ใส่เป็นตำแตงสิก็ได้ แบบตำแตงใส่น้ำจังซี้นะคะ บางคนก็ใส่ขนมเส้น แต่มื้อนี้หาวัตถุดิบบ่ได้ แต่เม็ดกระถินยังบ่ได้ ก็มีผักนำนะคะ แคบหมูอ่ะ
แคบหมูแล้วค่ะ ชะอม ชะอม อันนี้ปลูกเองนะคะ ยอดใหญ่ๆ เลย
มันต้องใส่มือละ
ใส่มือพี่น้อง
ใส่มือแล้วค่ะ สอนแล้วไปสู้ตาม เบื่อเลยเนี่ย ต้มแต่เช้า
แซ่บค่ะพี่น้อง
ดูดนิ้ว
ดูดนิ้ว สดน้ำก็สิเสียงดัง โก
กับขนมจีนเนาะ กินแล้วเนี่ย เออ แกะ ต้องใส่ปากกันเหรอ อันนี้ตีนเปื่อยๆ เด้อ ตีนไก่เปื่อยๆ เด้อค่ะ
มันจะบ่ได้กินหรอกพี่น้อง มันหยาบคักนะ
หมูกระจก
โอ้ย บ่ได้กินดอก
เป็นหยัง
มันหยาบโพด
น้ำปลาร้าแบบนัว นี่พอไหมพี่น้อง มาละ
มาละหน่อย
มาละหน่อย
มะระขี้นกน้อยนะคะมะระนกขี้
มันก็แซ่บเลย
พี่น้องบ่ได้กินอีหลี
ขมๆหน่อย
บ่ได้กินแคบหมูอีหลี หมูกระจกอีหลี
จะเอามีดให้
แข็งแข็งไห้
มาละอร่อยเด้อ หมูกระจก อันนี้หมูกระจกเลยค่ะ จับ มันนี่เมนูตีน
เมนูบ่สุภาพ
เมนูพากินตีนนะคะวันนี้ คุณเดี๋ยวพากินตีนเพื่อนอ่ะ
เมนูบ่สุภาพ
ว่าลุง ตำเท้านะคะ โอ้ยเพื่อนอ่ะสิเอาด้วยมือหน้าลงมาตำ มันก็กินไง
อันนี้มันจับ
แต่มันก็บ่แซ่บกับพึ่ง เขาบอกว่า มันมีคอลลาเจน ต้องกินหลายๆ หรือ แพงเรื่องละร้อยพี่นี่พี่น้อง
กินตีน
แต่เขาบอกว่ามีคอลลาเจนเนี่ยแพงขึ้นยังเนี่ย น่าจะมีขนมจีนลงอ่ะ อยากกินถั่ว นัวค่ะขนาด
ปลาร้านัว
ปลาไหลยี่ห้อนี้แซ่บเนาะ
ปลาร้านัวค่ะ
กินกันแซ่บ ต้มใส่ใบมะกรูดใส่ตะไคร้นะคะมันจะไม่มีกลิ่นเนาะ
หอม
หอม
แค่รสหวานหวาน
แค่รสเกาหลี ที่มุมเขาว่าตีนก็อย่างอันนี้มันติดคอ
ย่านยัง ขามัน
เขาบอกเอ็นตรงขอบมันไม่คอลลาเจนเขาบอก นะ
มันเป็นมันๆ
ตีนไก่ได้แพง เปื่อยดีหรือยัง
นัวค่ะพี่น้อง แซ่บนัว แซ่บนัวครัวสองพี่น้อง
แม่น แซ่บทุกมื้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองพี่น้องพากินพาเที่ยวนำแม่นะคะ เป็นกำลังใจให้สองพี่น้องเนี่ยเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำนะคะสิมีอัน สอนเฮ็ดกับข้าวหลายๆอย่างในหั่นนะคะ ครับ มาในการดูตีนไก่
มัน
ค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาสอนวิธีเฮ็ดอัน กับข้าวไว้อีกนะคะ เหลือหมูหวานกับหมูแดดเดียว หมูกระเทียมเดี๋ยวสิลงไว้ในหั้นนะคะ ผู้ใดอยากได้สูตรก็มาติดตามเอาได้นะคะ อันคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชมเนาะเอาไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ